เก่ง
ลุงกำลังขับรถอยู่เลยนะผม เดี๋ยวเราให้ไปถึงวัดก่อนเนาะยาย
อืม เรียนกันเลย
อันนี้คือถ่ายสดๆระหว่างขับรถเลยนะครับผม
อืม
โอ้โอ้โอ้คุขะโอ้ โอ้
ทางมันนอกเนาะ น้ำเป็นทุ่งเลยนะ
เอ้ยก็มาเนี่ยด่าสกุดมสกุล
ปีนี้มันจะท่วมหรือมันจะแรงวะเนี่ย
เดี๋ยว
ไม่ใช่แต่ฝนช่วงนี้ปุ๊บ อีกหน่อยแรง ทางมุงนี่ ให้มันแน่นอนมัน
โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วนะผมจะถึงวัดหนองบัว
เยเยตวายกูบ้านยงอ่ะคอยแอดูจะโทวัดอันนี้พกอันนั้น
อืม
อ๋อแต่เองรถโจรมาอาศัยที่ไทยวัดตื่น
อืม
อืม
คือคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับผมว่าทำไมกล้องมันสายก็เพราะว่า
ลองสาย
ก็เพราะว่าถนนมันขรุขระเลยนะ ก็เพราะว่าถนนขรุขระครับ
เดียว
ตอนนี้คือฝนตกนะครับผม
อืม
ฝนตกยังไงแต่ก็ต้องมาทำบุญนะครับผม
อืม
วันบุญใหญ่เลยวันนี้
ครับ
วันนี้ตัดลูกนิมิตลูกใหญ่บุญใหญ่ฝนจะตก
วันนี้ อ่า
เอาเฮ้ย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 
ฝนก็ตก คนนี้ควยนั่น
เออ
เอ้ยสนิทก็มาบุญเกิดมีดม
ใกล้ถึงแล้วนะคุณผู้ชมวัดหนองบัวอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ
อืม
ยายนี้ก็พูดไทยวะ
เลี้ยง เอ๊ะ
ตอนไลฟ์สดอยู่ก็พูด
เลี้ยงอะไร
อุ้ยนั่นแหละ
เนี่ยดุงรี โอ้
เดี๋ยวเตรียมร่ม
โมโน ก็อะไรวะเรา
โอ้ย
โอ้
ถึง
โห
แล้วถึงแล้ว
วันนี้ตัดลูกนิมิตใหญ่กว่าเดิมนะครับ
เนี่ยกระดูกมิดมิดกว่าเดิมเขาตัดไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า ลง ก็ตัดวันนี้แหละ
เนื้อประทานเนื้อประทาน
อืม
แม่เก่งโทรมาแล้วกันจะกลับนั่นแหละ
เออเออเออ
เองกี่ดุง
อืม
อืมเดี๋ยว
ลุงจอดตรงไหนดี
ครับนู่นตรงที่ลงอ่ะลูกเอ้ย อืม
ที่ลงนู่นน่ะจะไปถวาย เพลก่อน เหลืออันนี้เตะ จีดุงก็จิตกูสิงกวนนี่บะตะตะบุญคอย
อืม
กูรับ
อืม
เอีย
ตรงไหนเนาะเราเข้ากันนี่เข้าช่องนี้เนาะ
แค่ช่องนี้เนี่ยแหละ
มา
อืม
ช่องนี้แหละ
อืมเอา
อ้าวลงถึงแล้ว
โอเค แม่
บุญมาส่งบุญ
จงบุญ
เอาเรามา
เอานะพระกำลังสวดเลย
ว่า
เอ้ย โอ้พระกำลังสวดเลยรีบๆไปเลย
ไม่ได้ไปเลย เอาดาหน่อยยัดดู เอา เอา โอ้ยฝนก็พอฝน เอาคมโอ้ย
โอเคฉีดแอลกอฮอล์นะครับ
นะอันนี้ด้วยเพลง
แปะด้วยค่ะแปะด้วย
แปะด้วย
โอ้ยมาเทียบไม่ทันกลางล่มคนนี่
ฮะ
นี่เขามาตรวจยายตุ้มเสียงไหม
ตรวจไหน
ยายตุ้มเสียงไหม
จะกลางล่มซะก่อน
ไม่รู้เหมือนกันจะไปวัดก่อนนี่นี่นี่จะไปถวายพระอินทร์แล้ว
โน้ต ตามเราบาเนี่ย
อย่าต้อง
เอาหู
เข้าหูนี่
หน้าหู
โอ้
เออเอาไป
เข้าหูนี่
เอาไปเร็วๆ
โอเคเรียบร้อยครับก็คือตอนนี้คือ
สวัสดีจ้า
เอาเอามาอยู่ในร่มกันนี่
โอเค
จากนี้ไปบังวะ
ตอนนี้คือผมเนี่ยนะเดินเข้ามาในตัววัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราต้องไป เข้าตรงศาลานะครับผมเพื่อทำการสวดมนต์ แล้วก็ลอดไฟดับทุกข์เหมือนเดิมเลยนะครับผม
นะ
แล้วก็จะมีตรงที่พระอาจารย์คอยรดน้ำมนต์เหมือนเดิมเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไปไปไป
หน้าบนด้วยเพลงกูมันน่ะ
ทางนู้นแหละข้าวเที่ยง
ถวายด้วยเพลง
ตรงนี้แหละรดน้ำมนต์เดี๋ยวตรงนี้ตรงเนี้ย
เอาเอาผืน
เดี๋ยวกลับมาใหม่จะไป
รดน้ำมนต์ก่อน
พอทางนู้นน่ะเอาเดินไปทางนี้แหละ
เดินอ้อมเอา
เอาไปไปไปเฮ้ยหนู
กลับมา เอามานี่แหละ
ไปกลางร่มกัน
โอเค
โอ้ยโอ้
<laughs> โอ้ฝนตกนี่ทุลักทุเลมากเลยนะครับ
ไม่เป็นไร ไปถวายเพลง
โอเค
นู่นไงพระมันสุก
โอเคเดี๋ยวพนมมือ
พอแล้วเองพอแล้ว
จะโพสได้ยังไงเราเดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายวิดีโอตอนพระสวดหรอก เดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายวิดีโอตอนพระสวดอีก
โดยเพลงคนที่พ่อ โดยเพลงโดยเพลง นะ
อยู่นู่นอยู่นู่น
ถวายครูบาโยมหา
เทศบาลธนาละผืดมนวะ
นะ หลวงพ่อ ไปใช้เขาเพลงไปไหนนี่เขาเพลง ไปถวายบนไหน พระหลวงพ่ออยู่บ่
พระพระอยู่ไหนพระอยู่ตรงนี้ไหมนี่ มาอยู่ข้างในนี้หมดยังก็นั่งเหมืองเผื่อเกิดพระไป
ถวายโดยเพลงแล้วก็ไอ้ที่ทอง
เออเออเออไปไปนี่พระก็คงอยู่ข้างในนี่แหละ
โอเคพระอยู่ข้างในนะครับ
โอ้ยสวนอะไรนั่นไม่เก่ง นี่มองนะเมืองเมืองถวายข้าวเที่ยงพระที่ไหนคะ
ถวายข้าวพระ
ข้าวเที่ยง
เที่ยงนะ
นี่นี่นี่
ถวายครูบายุ่งค่อยไข่เจียน
ตรงนี้ตรงนี้
พระเขาอยู่ไหมพระอยู่ไหม
พระยังทำพิธีอยู่
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้า นี่แหละเขาตั้งโต๊ะไว้แล้ว
เออเยอะเยอะ
แล้ว ครูบาอื่นๆเขาไม่รับบอก
อ๋อ
เออให้เขามารับ
นี่ด้วยเพนนี่ด้วยเพน
พระ นี่แหละมา
อยู่ตรงนั้นอาจจะมีพระอยู่มั้ง
เยอะ
มีไหมไปดูไป
ถ้าจะมีนะเดี๋ยวไปดู โอเคเดี๋ยวเราจะมาถวายข้าวเที่ยงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำ
ไปทางนู้นเลย ยายตุ้มทำไมเดินลัดไปถึงนู่นนะ ไอ้เป๊ะไอ้เกิบยายตุ้ม
ไม่นะกูพูดหนู
ไหนไม่เห็นมีพระอยู่
แล้วก็เอาข้าวเที่ยงไปให้พระก่อน
ก็ไม่มีไงถึงบอกว่าให้ บอกแล้วว่าพระไม่อยู่บอกให้เขาถวายเมื่อกี้นี้ก็ไม่
ก็ไม่เชื่อ
เชื่อ นั่นนะให้พระนั่นก็ได้เฮ้ย
เข้าไปดูกันไหม
ต้องหลอกวางไว้เลย ไปเช็ดเกิบเช็ดเท้า
วัดสวัสดีครับ
พอแล้ว พอแล้วเรื่องวางนะลูก
แต่เวลาเราหยุดอะมันหยุดแบบไม่มีเหตุผล